สวัสดี เอฟ ซี ยกซ้าย ยกขวา ปลาขะแยงน้อย ปลาขะแยงน้อยนอนแล้ว เอ้ย ยังไม่นอน นี่คือลักษณะของเขานะฮะ อะไรลูก หิวอีกแล้ว หิวอีกแล้ว อะไร ต้องการอะไร คุณต้องการอะไร ฮะ คำพูนต้องการอะไร อองๆหน่อย
สายโยกของเรานะคะโอ้ยวิบวินแล้วบัดนี้หันหน้านี้แล้วบัดนี้บวินแล้ว
เฮ้ย ฝั่งนู้นนอนแล้ว เออ
เราไปดูฝั่งนู้นนะคะแม่
หมูดาวนอนแล้ว <laughs> อ๋อ ยันหัวตกหมอน โอ้ย คำคูณ ยกเบาๆ พี่ดาวจะนอน พี่ดาวจะนอน คำคูณต้องยกเบาๆนะลูก
ดาวนอนเฉยเลย
เป็นเพื่อนเนี่ย อุ๊ย ปัดโถ
คนมาโรงเรียนเขานอนเวียน <laughs> หมดเวลานอนแล้ว
หมูดาวน้อยคือสั่งจองหญ้าให้กับเด็กๆได้แล้วครับผม หญ้าของเรายังเหลือเยอะ
ฮัลโหล ว่าไง
โรงเรียน
กระบุยกระบุย จากกันนอนอะไร
ไปเช็คไปให้คอยตัว
ฮะ ฮะ
โรงเรียนอนุบาลเด็กโขงนอนแล้วนะฮะ ตอนนี้ไปแล้วสองเชือกนะ หมูดาว
ให้น้องให้ดูดูเปลี่ยน อืม
สวัสดี เอฟ ซี ยกซ้าย ยกขวา ปลาขะแยงน้อย ปลาขะแยงน้อยนอนแล้ว เอ้ย ยังไม่นอน นี่คือลักษณะของเขานะครับ อะไรลูกหิวเหรอ หิวอีกแล้ว อะไร ต้องการอะไร คุณต้องการอะไร ฮะ คำพูนต้องการอะไร
เขาไม่อยากหันหน้า
อองๆหน่อย
สายโยกของเรานะคะโอ้ยพี่บวินแล้วบัดนี้หันหน้านี้แล้วบัดนี้บวินแล้ว
เฮ้ย ฝั่งนู้นนอนแล้ว เออ
เราไปดูฝั่งนู้นนะคะ
หมูดาวนอนแล้ว
ว่าดาวจะเห็นเขาจะไม่นอนต้องอย่างนี้
<laughs> อ๋อ ยันหัวตกหมอน โอ้ย คำคูณโยกเบาๆ พี่ดาวจะนอน พี่ดาวจะนอน คำคูณต้องยกเบาๆนะลูก
ดาวนอนเฉยเลย
เพื่อนๆเนี่ย ปัดโถ
คนมาโรงเรียนมานอนเวียน <laughs> หมดเวลานอนแล้ว
ครับหมูดาวนอนนะครับผมที่สั่งจองหญ้าให้กับเด็กๆได้แล้วครับผม หญ้าของเรายังเหลือเยอะ
ฮัลโหล มาไหม
โรงเรียน
กระบุนกระบุน ตัดกันอยู่อะไรเนี่ย ฮะ ฮะ
โรงเรียนอนุบาลเด็กโขง นอนแล้วนะฮะ ตอนนี้ไปแล้วสองเชือกนะ หมูดาว
ก็มองให้ดูที่โรงเรียนเดี๋ยว
ตอนนี้ไปแล้วสองเชือกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูแก้วตานอน คุณนะ แก้วตานอนหลับนะ การไล่น นอนง่ายนะครับ ไม่เหมือนแสนคูณเรานะครับ แสนคูณจะไม่ค่อยนอนนะครับ ถ้ามีคนอยู่ใกล้ๆ เป็นบางเชือกนะครับ บางเชือกก็จะนอนเร็ว นอนง่าย อันนี้มีคนเฝ้าก็นอนได้นะครับ แบบสบายใจ แต่บางเชือกก็ไม่นอนนะครับ อุ้ยเขาเอางวง เอางวงทำเป็นวงกลมนะ เอฟ ซี เฮ้ย ทำไมช้างช่วงนี้คนเยอะจังเลย โอ้โห แมมมอส แมมมอสครับท่านผู้ชม แมมมอสครับ แมมมอส โอ้โห ดูขน เฮ้ย มีผมด้วยเว้ย เฮ้ย มีผมด้วย แม่สีจันทร์หรือเปล่าเอ้ย เอ้ย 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 ขาหลังเว้ย ขาหลังมาเว้ย เอ้ย อืมอันนี้พี่ฟ้านะฮะ เอฟ ซี อู้อันนี้แม่โมมีท้องนะฮะ อยู่ด้วยกันเออ มาเลยเว้ย มาเลยเว้ย เจ้าเป็นไผ่วะ เจ้าเป็นมนุษย์ เฮ้ย เจ้ามนุษย์อย่ามาถ่ายฉันนะ ฉันนักเลงนะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้แม่โมเมท้องนะฮะ เอฟ ซี เลิฟเลิฟ ชายเลิฟนะ เอ้า
หลับแล้ว
หมูดาวนอนหลับแล้ว เอฟ ซี
ค่ะ
ถือกล้องให้หน่อย เก็บเก็บ
อืม เอ่อย่าหวัง มัดละห้าสิบคะแนน
เห็นพ่อมาแล้ว ดูคำคุณเห็นพ่อมา โอ้ยเห็นพ่อมาแล้วเห็นพ่อมาแล้ว อ้าวหมูดาวตื่นแล้วนะ
อ๋อย่าตุ๊กแกค่ะย่าตุ๊กแก
หมูดาวตื่นแล้วนะคะหมูดาวเดี๋ยวจะได้นอนต่อนะคะเพราะว่าเมื่อกี้แม่สมน่าจะเดินไป
ค่ะ ค่ะ
นะพอเลยหมูดาวเลยตื่นนะคะพ่อเก็บขวดให้เรียบร้อยเลยพ่อเดี๋ยวน้องจะเหยียบไปเร็ว ตอนน้องดาวกำลังตื่น นะ
เขาแจ้งมาถือกล้องหาได้
เฮ้ย นะโหเร็วๆนี่นะ
ฮัลโหลค่ะกสิกรค่ะ
ฝั่งด้านหลังก็ยัง กินอยู่นะคะ
สิรับแล้วบ่นั่น
ย่าใส่ยังไงครับ ย่า เราจะให้ดูป้ายนะ
ดาว ดูเด็กๆมาโรงเรียนนะครับวันนี้เด็กๆมาโรงเรียน มากันเยอะมากนะครับ เอฟ ซี
ครับ ไปไปสามสิบมัดก่อน ครับยางสิบห้า
เก็บเพิ่งเก็บอึน้อง เพิ่งเก็บอึน้องเสร็จนะฮะ เอฟ ซี อุ้ย เก็บอึแล้ว แดดวันนี้ร้อนนะครับ เข้าไปเล่นกับคำคูณก่อน นิดนึง มามาเนี่ย มาเนี่ยมา เร็ว มานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่มา มานี่มา <laughs> ไม่มาเลย เฮ้ยเออจุ๊บจุ๊บด้วยมีกระจุบด้วยโอ้โห เออจุ๊บด้วยจุ๊บด้วย เอฟ ซี จุ๊บด้วย ปลาขยงน้อยมานี่ลูกมา เตะแล้วจะเตะแล้ว อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปเร็วเอาไปเร็วพี่น้องเอาไปเร็ว อุ้ย อุ้ยเอาเร็วเอาเร็ว <laughs> ไปโอเคนะฮะ เอฟ ซี ก็สำหรับคลิปนี้นะ เอฟ ซี ฝาก ฝากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยครับ ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
เอาตำรวจไปติดลม